สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พอเรามีเด็กเล็กๆเข้ามาในบ้านปุ๊บนะคะ เราก็จะต้องกลับมาใส่ใจอาหาร เช้าๆสำหรับเขาอะนะคะ แม่วันนี้ก็แม่ก็จะทำการอุ่นนมให้เขา แม่ก็เลยเลือกนมแพะตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดแล้วก็จะอุ่นใส่น้ำตัวนี้นะคะ น้ำรองแล้วก็แก้ว แม่ทำไปไว้ว่าแค่พออุ่นนะคะ ไม่ได้ว่าร้อนจี๋นะคะ แค่พออุ่นให้เหมือนอุณหภูมิในร่างกายนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิธรรมดาที่เปิดออกมามันก็ธรรมดาค่ะ มันก็ไม่มีร้อนไม่มีเย็นไม่มีอะไร แต่เราอุ่นเพื่อให้ได้ได้ได้กลิ่นอายของร่างกายอะนะคะ เดี๋ยวแม่ขออนุญาตแกะแล้วก็อุ่นนะคะ การอุ่นของแม่ก็คือว่ามีน้ำรองอยู่นะคะ แล้วก็เอา แก้วใหญ่ของสแตนเลสเนี่ยวางอีกทีหนึ่งแค่พออุ่นเท่านั้นนะคะ อย่าร้อน นะคะ แม่ก็ทำเผื่อเด็กๆทุกคนในบ้านด้วย คนที่ชอบนมด้วยนะคะ ขออนุญาตอุ่นแป๊บหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ แม่ก็แค่พออุ่นนะคะ พออุ่นอย่าให้เดือดนะ เอาแค่พออุ่นจริงๆนะคะ ให้น้องกินได้แค่พออุ่นนะคะ โดยการทำความร้อนผ่านน้ำนะคะ ไม่ใช่อุ่นโดยตรงนะ ไม่ได้นะ การทำความร้อนผ่านน้ำแค่นั้นเองนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอามาให้น้องกิน ร้องแง้วแง้วอยู่ในตะกร้าค่ะ เดี๋ยวแม่ค่อยๆจับ หนูเพชรกินกินนมลูก กินนมดีๆนะ กินนมก่อน กินนมก่อน เออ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  กินนมดีๆลูก กินดีๆลูก ค่ะ กินดีๆ หนูอยากกินไหม หนูอยากกินไหมอ่ะ แม่ให้กิน อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวแม่ทำให้ แม่ทำไปด้วยถ่ายไปด้วยนะคะ มือก็เลยไม่ค่อยโอเค กินไหมลูก เข้ามาสิคะ กินกับน้อง ข้าวหอมกินไหมคะ แม่ก็ทำให้ข้าวหอมกินนะคะ ตอนข้าวหอมเด็กๆ อุ้ยข้าวหอมเห็นไหมเนี่ย หกหมดแล้วลูก แม่ขออนุญาตไปเช็ดก่อนนะคะ เลยมีความสุขคนเดียวเลยนะคะ ไม่มีใครมาแย่ง ที่พี่กลัว กินซะกินซะเดี๋ยวแม่เติมให้ แม่ไม่ไม่ใช้เป็นถ้วยนะคะ เพราะว่าหน้าเขาจะจุ่มลงไป แล้วเด็กเนี่ย จะไม่มีความยับยั้งของความหิว จะกระโดดไปจุ่มเลยอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็เลยใช้เป็นเหมือนจานรองแก้ว อันนี้คือจานรองแก้วนะคะ เหมือนจานรองแก้วกาแฟ ให้เขาได้ได้เขาเรียกว่ามันเป็นพื้นที่นะคะ ให้เขาได้เล็มพื้นที่ในรอบของจานจานรองแก้ว น่าจะได้ไม่ต้องจุ่มลงไป เพราะเด็กไม่มีความว่าไม่มีการยับยั้งชั่งใจอะค่ะ หิวก็กินเลยจู่โจมเลย เด็กจะเป็นแบบนี้ ไปไหนคะลูก อยากเดินเที่ยว ต้องปล่อย อิ่มแล้ว เยอะแล้วนะคะ ปล่อย ปล่อย ปล่อยไปก่อนนะคะ ปล่อย นม นมยังปิดติดปลายปากอยู่เลยค่ะ นมเนี่ย ยังติดที่ปลายคางอยู่เลย อิ่มหรือยังอ่ะ ฮะ เออหนูอยากเดินไปเองอะแม่ไม่อุ้มหรอก เก่งจริงหนูก็เดินออกมาสิ อยากรู้อยากเห็นไปหมดทุกสิ่งอย่าง อยากซน อืม จะเข้าไปในซอกนั้นเห็นไหมคะ นิดหน่อยก็จะปีน มาหาแม่ค่ะ เดินมาทางนี้ค่ะ เดินมาทางนี้ค่ะ แม่อยู่ แม่หนูอยู่ทางไหนคะ มาทางนี้ค่ะ น้ำก็จะย่ำความเป็นเด็ก คือน้องเล็กมากนะคะ ตอนแรกอะแม่เห็นในรูปหมอแม่ก็คิดว่าประมาณ สองสาม เดือน พอเอาเข้าจริงๆอะน้องเล็กมาก น้องเล็กจริงๆ มาหาแม่มา มานั่ง นั่งตักแม่ อึ๊บ นั่งตักแม่ปลอดภัยลูก ปลอดภัยยังไงฉันก็ยังอยากไป ลุมกันกินนมแล้วค่ะ แต่แม่พาไปดูพี่เขากินนมสิ เดี๋ยวแม่ไปเทนมให้พี่เขากิน อ๋อ หนูไปฉี่ไปอึก่อนค่ะลูก มีพี่ฉี่แล้วหนึ่งกอง มีคนฉี่แล้วหนึ่งกอง ฉี่ก่อนลูก แม่ขออนุญาตเก็บฉี่ก่อนนะคะ ข้าวหอมก็ยังคงกินนมนะคะ แม่ก็ไม่ได้ทำให้กินบ่อยๆเนาะ นานๆที แต่พอมีน้องเล็กก็ต้องซื้อติดบ้านไว้เลยแล้วคันนี้นะคะ เด็กน่ะ ก็คือว่านมแม่ก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่ทีนี้นมแม่ไม่มีก็จะต้องเป็นนมตัวนี้ ข้าวหอมสมัยตอนที่แม่เลี้ยงแม่ก็ฟีดนมนะคะ ข้าวหอมยังไม่ค่อยได้เลียเอง แต่ว่าแม่ไม่ได้ถ่ายทำคลิปให้ดูจนเรื่องที่ข้าวหอมกินนม มีแต่กินข้าวเนาะ เพราะว่าแม่กำลังหัดให้ข้าวหอมต้องใช้เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อมัดเล็กมัดน้อย ในตอนที่ข้าวหอมเป็นแบบนั้นในครั้งแรกอะนะคะ นมก็แค่เป็นส่วนประกอบ อิ่มละ แม่จะถามพี่อังเปาว่าแม่จะให้รางวัลพี่อังเปานิดนึง นมไม่ใช่สิ่งดีสำหรับคนเป็นโรคมะเร็งนะคะ แม่ต้องบอกก่อน แต่ว่าพี่อังเปานี่คือสุดท้ายแล้วจริงๆ ของโปรดเขานะคะ แม่ต้องขอบอกก่อน แต่มันไม่ใช่สิ่งดีสำหรับ เอ่อ เขาเรียกว่าคนเป็นโรคมะเร็ง หรือว่าหมาเป็นโรคมะเร็งนะคะ หมาเป็นโรคมะเร็งก็เหมือนคนนี่แหละค่ะ อาหารที่เสริมสร้างโปรตีนเนี่ย บอกได้เลยว่ามันเป็นตัวเร่งของมะเร็งให้เจริญเติบโต เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้คือควรเลี่ยงนะคะ แต่ทำไมแม่ให้พี่อั่งเปากิน สุดท้ายแล้วเนาะ มีอะไรก็กินเข้าไป ซื้อความสุขให้ตัวเองนะคะ แต่แม่ไม่ได้ให้กินเยอะนะ แม่ก็ให้กินแค่พอหอมปากหอมคอ พอแล้วลูก พอแล้วครับคนเก่ง เกลี้ยงค่ะ ถุงทองยังกินซุปที่แม่ให้กินอยู่นะคะ ให้กินอยู่ทุกวัน เหมือนขุนร่างกายเขาอะค่ะ เพราะว่าหมอบอกว่าเขาเสียเลือดไปมากนะคะ แม่ก็จะต้องขุนให้ร่างกายดีขึ้น อะไรที่บำรุงได้ แม่ก็บำรุงนะคะ ถ้าทุกคนที่เคยติดตามแม่เนาะ ก็จะรู้ว่าเรื่องของเด็กๆ เรื่องการกินการอยู่การหลับนอนเนี่ยแม่ทุ่มเทมาก ไม่ว่าจะตัวไหน ไม่ว่าจะใคร ไม่ว่าจะเป็นยังไง แม่จะทำทุกอย่างนะคะ กินนะลูก แล้วหนูจะลงไปข้างล่างมั่งได้ยัง นี่คืออยู่ห้องพระนะคะ อยู่ข้างบนห้องพระ แม่ก็ไม่ได้ฝืนใจว่าจะต้องให้น้องลงไปข้างล่าง อะไรที่น้องสบายใจแม่จะทำให้น้องมีความสุขที่สุด อยากจะอยู่ห้องพระก็แม่ก็ไม่ว่าอะไร เอาเบาะมาให้นอน ตอนหนาวก็คือนอน ถ้าร้อนก็นอนพื้น แค่นั้นเอง กินซะลูก กินให้อิ่ม แมวอะค่ะ ก็ไม่ต่างจากคนเนาะ คับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก อะไรที่เขามีความสุขเราทำให้เขาเขาจะรู้สึกปลอดภัย เมื่อเขาปลอดภัยเขามีความมั่นใจ เดินไปตรงไหนเขาก็มีแต่ความมั่นใจ เพราะฉะนั้นต้องปล่อยเขาเหมือนครั้งแรกที่ขุนทองก็วันๆนึงอยู่แต่ห้องพระอยู่แต่ห้องพระ จนเดี๋ยวนี้ขุนทองไปได้หมดทุกที่ แต่ก็ยังไม่เว้นที่จะเป็นห้องพระคือเหมือนตัวเองปลีกตัวเองออกมา แล้วก็อยู่ห้องพระก่อน พอสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวลงไปข้างล่าง ขุนทองจะเป็นแบบนี้นะคะ คนที่พามาก็ไม่ใช่ใครหรอกค่ะ ข้าวหอมนี่แหละ ข้าวหอมก็พาถุงถุงเงินถุงทองมานะคะ พาถุงทองขึ้นมาห้องพระ ข้าวหอมก็พามาอีก คนที่พามาให้รู้จักห้องพระก็มีแต่ข้าวหอมนั่นแหละค่ะ เดินนำ เดินขึ้นมานำ เพราะว่าข้าวหอมชอบห้องพระมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ ถ้าใครจะติดตามข้าวหอมมาตั้งแต่ครั้งแรกเลยจะรู้ว่าข้าวหอมกับห้องพระเนี่ยกลืนกินกันทั้งชีวิตอยู่แล้ว กินเยอะนะคะ กินเยอะทีเดียว ชอบมั้ง คงต้องปล่อยให้กิน เดี๋ยวแม่จะเข้าไปดูนะคะ ถุงเงิน เมื่อคืนนี้ดุขู่แม่ฟอฟอฟอเนื้อตัวเลอะไปหมดอยากจับอาบน้ำแต่แม่ทำอะไรไม่ได้ เพราะน้องดุมาก อภิมหาความความดุเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเนาะ อ้วนตุ๊บเลยเราอ่ะอือ อ้วนมากเลยเนี่ย อ้วนมากเลยนะคะ ก็ยังจะอ้อนแม่เหมือนเดิมแหละ รักแม่รักเราลูก รักลูกนะ เดี๋ยวแม่ลงไปดูหลานเราก่อนนะ แม่อยู่กับเราได้ไม่นานเพราะเราอยู่แต่ข้างบนมันร้อนนะลูก ขุนทองค่ะ ขุนทองศิษย์เจ้าแม่กวนอิม เนี่ย อยู่บนหิ้งเจ้าแม่กวนอิม แม่เรียกเขาเองนะคะว่าขุนทองศิษย์เจ้าแม่กวนอิม นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สิงสถิตอยู่ห้องพระ เด็กบ้านนี้ไม่รู้เป็นไงกับห้องพระ ชอบมาก ขุนทองมองเพื่อนกินนมนะคะ มองเพื่อนกินนมอยู่ ไม่เกเรใครขุนทองเป็นเด็กน่ารัก ใครอยู่ใกล้ขุนทองนะคะ จะต้องหอมจะต้องฟัดคืออดใจกับขุนทองไม่ได้ เพราะเขาเป็นเด็กที่น่ารักนะคะ คือหล่อด้วยน่ารักด้วยทุกสิ่งอย่าง เดี๋ยวแม่ฟัดนะมองหน้าแม่ หล่อขนาดเนี้ยใครจะไปอดใจได้ ทำหน้า เขาเป็นเด็กน่ารักจริงๆคือถ้าใครเห็นกิริยาเขาหรืออะไรเขานะจะอดไม่ได้แล้วเขาอ้อนแม่มากแล้วดูซิเนี่ยเนื้อตัวเนี่ยอ้วนไปหมดแล้วเนี่ย กลับกลับชลบุรีไปเลยอ้วนขนาดเนี้ยเลี้ยงไม่ไหวแล้ว อ้วนมากค่ะ อ้วนแบบโอ้ยสุดๆเลย หมาแม่มองแล้วก็อดไม่ได้ จะเข้าไปหอมขอหอมขุนทองก่อนนะ โอ้โมโหแม่เหรอคะ อ๋อไม่ไม่พอใจแม่เหรอคะ อ๋อค่ะไม่พอใจแม่ขอโทษค่ะ จมูกนะคะจมูกเหมือนเป็นแผลเพราะว่าดันน่าจะดันกรงนะคะ จมูกในรั้งเข้าไปคือโดนกระแทกอะค่ะ สวยนะคะ ลายเสืออ่อนๆเห็นไหมคะ ค่ะแม่ขอโทษค่ะแม่ขอโทษลูกสิ่งที่แม่ได้ทำลงไปแม่ขอโทษลูกแล้วนะคะ แม่ขอโทษแม่ขอโทษ แม่มีซุปให้กินนะคะหนูลองกินซุปไหมคะ โอ้ค่ะอร่อยนะคะหนูลองหน่อยหน่อยไหมคะ หนูลองหน่อยไหมคะ อ๋อไม่เอาเหรอคะไม่เอาแม่วางตรงนี้ตรงนี้นะคะแม่ขอโทษ ไม่เอาแม่วางตรงนี้ตรงนี้นะคะ กรงเลอะนิดนึงนะคะเพราะเมื่อคืนเนี่ยเขาเปียกทั้งตัวนะคะ แล้วก็นอนในกระบะทรายแม่ก็เลยเอากระบะทรายออกเพราะกลัวว่าทรายจะติดเนื้อติดตัวเขานะคะ แม่ขอโทษนะคะ แม่ขอจับตัวได้ไหมคะ ได้ไหมคะจับนิดนึงได้ไหมคะแม่ขอโทษนะคะอ๋อค่ะค่ะจับไม่ได้ค่ะแม่อยากจับค่ะโอเคอย่าจับค่ะ จับนิดนึงก็ไม่ได้เหรอคะ อ๋อไม่เอาค่ะโอ้แม่อย่าดื้อนิดนึงได้ไหมคะโถ ค่ะโอ้อย่าจับอย่าจับค่ะเออแม่ไม่จับค่ะลูก ลูกต้องไว้ใจแม่นะคะ ค่ะ แม่จะมาพูดคุยกับลูกทุกวันนะคะ เอฟ ซี อย่ารำคาญแม่นะที่แม่ทำเสียงเล็กเสียงน้อยสองเสียงสามเสียงสำหรับน้องๆนะคะแม่ทำเพื่อให้เขาไว้ใจแม่ นะคะเดี๋ยวจะบอกว่าทำเสียงเล็กเสียงน้อยหรืออะไร คือคือแม่ต้องการสร้างความคุ้นเคยให้กับเขาอะนะคะ ค่ะ ค่ะแม่มันไม่ดีค่ะลูก จับลูกมาทำไมก็ไม่รู้นะคะ ค่ะ แม่ขอโทษค่ะ โอ๊ย ค่ะแม่รู้ค่ะ แม่จะไม่พยายามนะคะ ค่ะแม่ก็พูดไปอย่างนั้นแหละแต่แม่ก็ยังพยายามอยู่กับเขาอยู่ ค่ะ ค่ะแม่จะไม่ดื้อกับลูกค่ะแม่สัญญาค่ะ เมื่อกี้นี้แม่หายไปนะคะสต็อปไปเพราะว่าแล้วก็ร้องเสียงดังท้ายคลิปเนี่ย ก่อนที่จะเป็นคลิปอันนี้นะคะ อูจีอะค่ะ เดินมาแล้วก็ฉี่ใส่หลังแม่คืออูจีจะไม่พอใจทั้งสิ้นถ้าแม่จับแมวตัวไหนมา อูจีจะทำท่าทางนี้ตลอดแต่ครั้งนี้ก็คือฉี่ใส่เลย อูจีนะคะพี่อูจี มาลูกมาหาแม่ใกล้ๆมา ตัวเปียกปอนหมดเลยลูก ตัวเปียกหมดเลย แม่กลัวเขาเครียดนะคะ ปล่อยเขาก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาโมโหดูสายตาเขาสิ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่เนี่ยอ่าอ่าเครียดเครียด สายตาไม่ไว้ใจแม่ แม่ไม่ต้องถอยก่อน สงสารน้องเดี๋ยวน้องเครียดแล้วยุ่งเลย